ฮัลโหลเพื่อนๆ ไปอัปเดตบ้าน 95% กันค่ะ ตอนนี้รอแค่ช่างไฟนะคะ แล้วก็ผู้รับเหมาเนาะมาตรวจอัปเดตกันหน่อยค่ะ เรายังไม่ได้ล้างพื้นนะคะเพื่อนๆ รอให้ช่างไฟมาก่อนเนาะ รอให้ contractor มาตรวจรับก่อนนะคะ นี่เราก็clean เคลียร์ไปได้เยอะแล้วนะคะ จัดได้เยอะแล้วค่ะ ดูสิคะความ clean ของเราค่ะ สีสันต่างๆนะคะ ก็พร้อมขึ้นมาเยอะเลยค่ะ เพื่อนๆ เช็คงานแล้วแล้วก็แก้งาน แก้จุดต่างๆ เป็นยังไงกันคะ ไปชมกันเลยค่ะ นั่งทานอาหารเฟอร์นิเจอร์ก็เข้ามาเยอะแล้วนะคะจ้าเพียงแต่รอนะคะ รอจ้ะรอช่างไฟนะคะ เนี่ยก็ติดตั้งไปได้หลายจุดแล้ว เหลือเพียงไม่กี่จุดค่ะเพื่อนๆค่ะรอฉันรอเธออยู่ <laughs> สีสันสวยงามไหมคะ ตัดกันสวยทีเดียวค่ะ <laughs> ยังไม่มาเลย เราก็เลยมาอัปเดตบ้านรอค่ะเพื่อนๆ ไปชมกันค่ะ เคาน์เตอร์ห้องครัวเราค่ะ ถ่ายตอนมีแสงเพียงพอเป็นยังไงคะ ถ่ายหลังจาก clean เคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคไหมคะ เราดีไซน์เองเลือกเอง ซื้อของเองค่ะ ทุกอย่างเลยค่ะ นี่เป็นตาทานข้าวแซ่บทำกับข้าวอร่อยนะคะเพื่อนๆ ถูกใจค่ะ ทานข้าวกันหรือยังเอ่ย มาค่ะมา เราเพื่อนๆ สร้างบ้านที่อเมริกาค่ะ เราแต่งตัวแต่เช้าเลย เพื่อรอรับช่างไฟ <laughs> เหลือแค่ 5%นะคะของช่างไฟ แล้วก็รอรับ contractor นะคะ ผู้รับเหมาก่อสร้างมาตรวจเช็คงาน คุณสามีบอกว่าจะออกมาแต่เช้า เนี่ยก็เที่ยงแล้วนะคะ